สวัสดีครับ เขียวใบท่อมนะครับ นี้มาดูหน้าไม้ตัวนี้นะครับ แซด ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้รีวิวไว้หลายครั้งแล้วนะครับ ไปติดตามดูได้ นะฮะในเพจได้เลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ย จะมาเน้นย้ำนะครับเรื่อง การใช้งานนะครับ เนื่องจากเขาเป็นหน้าไม้ที่พับได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การพับเก็บแล้วก็การนำมาใช้งานเนี่ยนะครับ มันจะมีขั้นตอนบางขั้นตอนที่ หลายคนไม่ทราบนะครับ แล้วก็ ทำให้อาจจะเกิดปัญหาได้นะ ก็คือเขาอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาจะใช้งานก็คือ ดันขึ้นมาได้เลยนะครับ เป็นคานอย่างนี้ นี่ก็คือพร้อมใช้งาน นะพร้อมใช้งานนะครับ เวลาไม่ใช้ก็ กดตรงนี้นะครับ ปิดนะครับ เก็บ พานท้ายเนี่ยยืดหดได้นะครับ ยืดหดได้ ข้อควรระวังของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ย มีอยู่นะครับ สองข้อนะครับหนึ่งนะครับ ตอนเราอ้าออกอย่างนี้นะครับ ระวังปลายสายนะครับ ว่าเวลาเราเก็บเนี่ยสายอาจจะอยู่ในลักษณะนี้ เห็นไหมครับ สายอาจจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ถ้าสายอยู่ในลักษณะนี้แล้วยิงนะครับ อาจจะทำให้ตัวนี้ แตกหักได้นะครับชำรุดเสียหายได้นะครับ ต้องระวังนะครับ เวลากางออกทุกครั้งนะครับ ต้องอยู่ด้านหลังเสมอนะครับ สายนะครับ แล้วก็อย่าให้สายบิดอยู่นะครับ ถ้าสายบิดขึ้นบนบ้างอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่อยู่ตรงกลางเนี่ยครับ ก็จะทำให้วิธีของ หน้าไม้เปลี่ยนไปนะครับ ก็เวลาอ้าออกนะครับ ดึงให้ตึงอย่างนี้ก่อน นะครับ เทคนิคก็คือดึงให้ตึงอย่างนี้ก่อน นะครับ แล้วก็ค่อย งัดขึ้นมานะฮะก็คือจะตรง นะครับเวลาพับเก็บก็ปกติ นะ นี่คือ ข้อที่ต้อง ใส่ใจนะครับ ข้อที่สองครับ เวลาขึ้นสายนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น safe นะครับ เมื่อแตะ safe ล็อกนี่ก็คือจบนะครับ เวลาจะยิงนะครับปลด safe นะครับ แล้วถึงยิงนะ บางครั้งเนี่ยเราขึ้นสายลึกเกินไปนะครับ มันทำให้ safe แข็ง นะครับทำให้ safe เนี่ย แข็งนะครับทำให้ปลด safe ยากนะ ก็จะต้องหาอะไรมาดันตรงนี้นะครับ เพื่อปลด safe แล้วก็ยิงไปให้ได้นะครับ ในนัดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนขึ้นสายตรงนี้นะครับ ก็จะต้อง ดูนิดหนึ่งนะครับ เวลาดึงขึ้นสายนะ ก็คือให้มันแตะ safe นะครับ ปุ๊บล็อกนะครับ แล้วก็ปลด safe นะครับ แล้วก็ยิงนะฮะประมาณนี้ ถึงจะโอเคนะฮะ ไม่งั้นเนี่ย เวลา ปลด safe จะปลดยาก นะ สมมุติว่าเป็นสายนะครับเข้ามาปุ๊บแตะ safe นะครับล็อก ก็พอแล้วนะครับไม่ต้อง สุดแล้วก็คือสุดเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ฝากไว้นะสำหรับคนที่เล่นหน้าไม้รุ่นนี้นะครับ จะได้เข้าใจนะครับแล้วก็เล่นได้สนุกนะฮะโอเคนะครับมีสองจุด นะสำหรับข้อที่ ควรจะดูนะครับตอนเล่น ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ